ณ บ้านพายที่ตั้งอยู่ริมทะเลใกล้สวนผลไม้ พายกำลังนั่งเล่นเกมอยู่ในห้องคุโรมิบนพื้นด้วยความสนุกสนาน ในขณะเดียวกันคุโรมิก็กำลังนอนดูโทรทัศน์อยู่บนโซฟา
เล่นเกมสนุกมากเลย
คุโรมินอนดูโทรทัศน์ไปสักครู่ จู่ๆก็ได้ยินเสียงดังเกิดขึ้น ก็เลยเดินออกมาดูตรงสวนข้างๆบ้าน
นั่นเสียงอะไรน่ะ
คุโรมิเห็นหมีกำลังทำสวนอยู่ หมีใช้จอบขุดเพื่อที่จะปรับพื้นที่ คุโรมิจึงเดินไปถามใกล้ๆ
เธอกำลังทำอะไรอยู่น่ะ ฉันกำลังปลูกมะม่วงวิเศษจ้า เดี๋ยวฉันหาวิธีมาช่วยนะ ขอบคุณนะ
ในสวนวิเศษของหมีมีผลไม้วิเศษมากมาย แต่ผลไม้วิเศษชนิดหนึ่งที่มีพลังที่สุดก็คือมะม่วง และคุโรมิก็เดินขึ้นไปห้องของตัวเอง เปลี่ยนดูช่องโทรทัศน์ก่อนหน้านี้เพื่อจะดูวิธีการปลูกต้นไม้ แต่พอเปิดโทรทัศน์ไปก็เจอการสอนปลูกแตงโม ด้วยความอยากรู้จึงได้หยุดดู
ขั้นตอนแรกเอาเมล็ดแตงโมไปล้างน้ำให้เนื้อมันหลุดออกไปให้หมด ขั้นที่สองเอาเมล็ดแตงโมไปใส่ถ้วยเล็กๆก็ตากให้แห้ง1 วัน ขั้นที่สามเอาเมล็ดแตงโมไปล้างน้ำให้เนื้อมันหลุดอีกที ขั้นที่สี่
ขณะคุโรมิดูโทรทัศน์ไปอีกสักพักก็ได้ยินเสียงอะไรดังขึ้นอีกครั้ง
นั่นเสียงอะไรดังอีกแล้ว
คุโรมิจึงเดินออกไปตรงประตู เห็นบันไดที่มีทางลงไปในน้ำ ด้วยความสงสัยว่าบันไดที่ลงไปในน้ำจะพาไปที่ไหน คุโรมิเลยเดินไปที่บันไดเพื่อที่จะลงน้ำไป เมื่อคุโรมิลงไปได้พบกับโลกใต้ท้องทะเล และเมื่อมองไปได้เห็นแมวน้ำกำลังเล่นกับกระต่ายน้ำ วิ่งเล่นไล่จับกันอยู่ มีปลาดาวลอยไปมาอยู่ใกล้ๆแมวน้ำกับกระต่ายน้ำ
จะมาเล่นวิ่งไล่จับกันไหม มาสิ น่าสนุกดีนะ โอเค โอเค ใครจะเป็นล่ะ โอเค
ในขณะเดียวกันมีฉลามว่ายน้ำเข้ามาหวังจะกินแมวน้ำกับกระต่ายน้ำ แมวน้ำกับกระต่ายน้ำหันไปเห็น
ข้าหิว ข้าจะกินเจ้า
คุโรมิเห็นกระต่ายน้ำกับแมวน้ำกำลังจะโดนไล่กิน
เราต้องหาคนมาช่วย
คุโรมิรีบวิ่งขึ้นมาจากโลกใต้ท้องทะเลเพื่อหาคนช่วย วิ่งไปเจอกับเจ้ากระต่าย
ช่วยด้วย แมวน้ำกับกระต่ายน้ำกำลังจะโดนฉลามกิน ได้เลยเดี๋ยวเราไปหาคนมาช่วย
กระต่ายกับคุโรมิจึงเดินทางไปหาคุณหมีเพื่อขอผลไม้วิเศษจากสวนของคุณหมี
ฉันขอผลไม้จากสวนวิเศษของเธอหน่อยสิ มีคนกำลังจะโดนฉลามกิน
ได้สิ เธอจะเอาอะไรล่ะ
อะไรก็ได้
งั้นเอามะม่วงไปละกัน
แล้วกระต่ายก็รีบวิ่งไปให้ใกล้ทางไปโลกท้องทะเลที่ใกล้ที่สุด หลังจากนั้นจึงเอามะม่วงโยนลงไปให้ฉลามกิน ฉลามเห็นมะม่วงที่ตกลงมา ฉลามจึงว่ายไปกิน หลังจากกินเข้าไป ฉลามก็เลยขาดสติ แล้วก็ทำร้ายตัวเอง ทุกคนก็เลยไม่โดนกิน แล้วก็รู้สึกดีใจ
เย้พวกเรารอด GRIFFIN เย้